สวัสดีบ่ายๆของวันที่ 22 23 มกราคม 2566 ครับ วันนี้ผมเอา พระซุ้มกอ ไม่มีลายกนกมารีวิวฝากเพื่อนๆกันนะครับ พระองค์นี้ผมติดตามมาเป็นเวลาเกือบ 3 ปีนะครับเพื่อนๆ ก็วันนี้ก็ได้เช่าหาบูชามาเป็นของตัวเองสักที ก็พระซุ้มกอดำเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็ เขาเรียกว่าพระซุ้มกอไม่มีลายกนกเนี่ยก็จะเนื้อหาสาระก็จะเป็นสีดำนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น เรียบๆธรรมดาไม่มี กาบหมากไม่มี แร่ดอกมะขามอะไรแต่ว่า เป็นพิมพ์ทรงที่หายากนะครับเพื่อนๆเป็นพิมพ์ทรงที่หายากมากโดยเฉพาะเนื้อหาแบบนี้นะครับ อันนี้ผมอธิบายตาม ภพภูมิความรู้ของผมเลยแล้วกันเพราะว่าส่วนหนึ่ง พระนี่ไม่เกี่ยวกับกรอบนะเพื่อนๆบางทีผม ลงคลิปไปนี่มีหลายคลิปเนี่ย คนวิจารณ์เนี่ยไปวิจารณ์กรอบด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมให้ดูองค์พระไม่ได้ให้ดูกรอบนะครับ ถ้ากรอบมันสำคัญจริงคุณก็ซื้อพระที่ไหนก็ได้แล้วไปใส่กรอบแพงๆดูซิว่ามันช่วยได้ไหมนะครับนะอันนี้ ฝากไปบอกคนที่เข้ามาคอมเมนต์ในเรื่องของกรอบพระผมด้วยเพราะว่า บางทีแล้วเนี่ยด้วยความรู้ที่มีอยู่แต่น้อยของตัวท่านเองนะครับ ก็เลยเอาของมูลค่าพระเอาของ ราคาพระเอาของกรอบพระเนี่ยไปวิจารณ์ ไม่ได้ทำให้ผมเสียหายแล้วครับเพราะว่าผมทนได้ครับเพราะว่าผมเป็นเจ้าของพระ พระไม่ได้ขึ้นอยู่กับกรอบครับต่อให้กรอบเป็นพลาสติกธรรมดากรอบเป็นลวดพันธรรมดา กรอบเป็นผ้าผูกธรรมดา คุณค่าขององค์พระไม่ได้อยู่ที่กรอบนะครับ คุณค่าขององค์พระขึ้นอยู่กับความศรัทธาและก็ความศรัทธานั้นจะ นำเราไปสู่ พระแท้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้ตกลำดับลงมาแต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านมีแต่ ศรัทธาที่จอมปลอมความรู้ที่ผิวเผิน ความเห็นแก่ตัวมีเยอะหรือว่าความโลภมีเยอะท่านจะตาต่ำลงมาเรื่อยๆนะครับ ตาท่านจะต่ำลงมาเรื่อยๆก็กลายเป็นไปมองพระที่กรอบกลายเป็นไปมองพระที่คนแขวนกลายเป็นไปมองพระที่ องค์ประกอบอื่นๆไปไม่ได้มองพระที่องค์พระนะครับ อันนี้เนื้อหาแบบนี้ใครมีช่วยส่งให้ผมดูหน่อยนะครับเพื่อนๆใครมีเนื้อหาแบบนี้นะครับเป็นพระซุ้มกอดำ พระพักตร์ การวางมือวางเท้าวางแขนอังสะสบง ข้อแขน หน้าพระ ที่รัดผมอะไรอย่างเงี้ยเกศ ซุ้มรอบข้างอะไรอย่างงี้ครับใครมีนะครับ ใครมีรบกวนโชว์ให้ผมดูหน่อยในคลิปนี้นะครับถ้าเกิดใครเห็น แล้วก็มองว่าตัวเองมีอยู่ก็แชร์ให้ผมดูหน่อย แต่ถ้าไม่มีก็รบกวนนะครับพระนี่ไม่ได้อยู่ที่กรอบครับปลายคลิปแล้วครับสวัสดีเพื่อนๆครับสวัสดีครับ